ชลประทานตั้งปณิธานเดียวกัน ด้วยการยึดมั่นในแนวทาง 7 ประการ เพื่อสร้างความพึงพอใจสร้างงานให้ประชาชนคนไทยยั่งยืน
มีข่าวดีมาบอก สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอรายงานความคืบหน้าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำโพธิ์ประทับช้าง ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เพื่อประโยชน์ของเกษตรกรลุ่มน้ำยม ที่ดำเนินการก่อสร้างด้วยงบประมาณ 735 ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินโครงการ 7 ปี คือปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2570 นั้น ขณะนี้งานขุดบ่อก่อสร้าง งานคอนกรีตฐานราก งานก่อกำแพงทั้งสองด้าน รวมถึงการเทพื้นคอนกรีต และงานอื่นๆ อีกหลายรายการ โดยผลงานก่อสร้างปี 2567 ทำได้ 80% ส่วนผลงานก่อสร้างประตูระบายน้ำโพธิ์ประทับช้าง ผลงานภาพรวมทั้งโครงการได้ 48% แล้ว คาดว่าในปี 2569 จะสามารถเริ่มทดน้ำและกักเก็บน้ำให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ในการทำนา โดยจะครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล 2 อำเภอ ได้แก่ ตำบลวังจิก ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพธิ์ประทับช้าง ตำบลบางราย อำเภอบึงนาราง ครอบคลุมพื้นที่การเกษตร 28,863 ไร่ ปริมาณกักเก็บน้ำ 5.1 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งทั้งหมดนี้คือความพยายามและความตั้งใจจริงของรัฐบาลและกรมชลประทานที่ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวลุ่มน้ำยม ในเขตพื้นที่ตำบลไผ่ท่าโพ และพื้นที่ข้างเคียงอย่างแท้จริง
พัฒนาองค์กรเพื่อลดความซับซ้อน ตัดทอนปัญหา สร้างค่านิยม สั่งสมปัญญา เพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทาน ดินฟ้าอากาศโลกรวนแปร ปัญหาน้ำต้องแก้ ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกัน เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน